แซ่บดอก
อุ้ยนี่เด็ดเต็มเลย
เออเต็มก็หิบเอาลูก
คนออกเออเสียง เออ ลงเลิก
บออัน จำนี่แหละกำลังดี
ๆทุกคนโปรยมาจากดินเลย เนื้อว่างไว้ข้างล่างเลยละ
หมักบกก็หลายหลายพี่เนาะ ก็เด็กตื่นเต้นเพราะว่าอยู่บ้านบ่ค่อยมีแบบนี้เนาะ ทางบ้าน กอเดียวซีโนฮาโน
โอเค โอ้
พี่น้อง อืม ใส่พี่น้องมาเลย นี่ก็น้อยใหญ่เนาะทางนี้เนาะ
นออะไรทางสิ
นี่ก็น้อยใหญ่เลยเนาะ
อืม
ใหญ่กว่าตอนเขาไปหาถึงเนาะ
อืม
มาลงมา
โอ้แอ่งน้ำธรรมศาสตร์
แรงน้ำธรรมชาติปกติมีน้ำตกบ่นี่ฮะ นี่เนาะพี่น้อง
งูเนาะ
หน่อไม้
นี่มาพักโยกก่อน
เนี่ยนอนทั้งคน ให้
เมื่อยบ่ไอ้เต่า
เหนื่อยแล้ว
ให้สิไปให้พญโปลม
เคยหายเสีย
ไปชั่วเจ้า
เรื่องนี้ปีเงียบแตกเงียบแตกเนี่ย
ไปนอนนอนมาเอาแถมเนาะ
สบายดีสบายดีสวัสดีมาพอกันอีกแล้วก็ส่องสาวลาวปักเซโนเล็กเนาะวันนี้โนเล็กสิพาไปหาหน่อไม้
เข้ามาอุดร
มาอุดรมาหาหน่อไม้มาบาดยา
ผู้
ผู้ผาแดน
ผู้ทำอินแปลงสิ ทำอินแปลงจังหวัดอุดรบ้านป่าไม้นี่สิ
บ้านป่าไม้
มาหาหน่อไม้
หาหน่อไม้
นะครับมา โอ้
มันก็ให้ไปว่าจักนี่
ไปมึงว่าต้องมาเอาเลย
ตอนนี้เขาก็กำลังเดินทางไปหาหน่อไม้เนาะจ๊ะเนาะ อู้ดังปู
อยู่ โอ้
แดง
เออ
ไป
เอาก็มาหอดแล้ว ปลาหน่อไม้
อันเด็กปู แม่ปูแม่โนเล็ก
แม่
แม่อยู่เล่า
ปูแม่
อย่างเนาะ เฮ็ดอย่างเนาะเนาะ
ดองดอง
ไม่ต้อง
หาหน่อไม้
ครับครับ
กินข้าวเอาเสียม
ที่พามาหาหน่อไม้ อยู่อุดร บ้านป่าไม้ เออเดี๋ยวทางลูกหลานขอถ่ายเด้อ
แล้วสาวเล่าหาหน่อไม้ สาวเล่าหาหน่อไม้
หน่ออะไรมันบ่มีน้ำเนาะเด้อดอกปู
บ่
บ่มีน้ำ
ตาก็เป็นหุงนะเขา
มันถุงยัง
เนี่ยปลาหน่อไม้เบิ่นหาเบิ่งดูเลย
ถุงขยะเขา
ไปไป ป้านี่ป้าไปมันเรื่องนี่
เออไปเลย
มีบ่
บ่มี
ลงปลาสิน้ำมาดอก
อันนี้ดิ
ไปเลยเราขายนี่มันหยังหรอกไปเลย
เห็นอยู่เนาะ เอา
นี่พี่น้อง
ขุดเอาเออ
พูดเอาเลย
เจ้าไว้เห็นนอนทีวีแค่นั่นกวนเอาหมูนั่นล่ะมอนยังนอนยังหยานบ่แซ่บดอก
อุ้ยนี่เด็เต็มเลย
เออเต็มก็หิบเอาลูก
ขุดเอาเออเสียบ่
เพราะสันมึงตรงมาแต่มึงกูสิพาหาเที่ยว ไปมองสำคัญสำคัญ
เนี่ยนะ ได้แล้วได้เด้ สาวลาวหาได้แล้วนอน
มองงามๆกูสิพาไปไทยให้มันมัก
จ้า
แล่นออกไป
อุ้ยเต็มเลยตามมาแถวที่
ขาวได้ปะ
ไปไหนนะ
ขุดลกๆเออ
เอาเสียมหน่อยมาบ่ได้เรื่อง
แต่มาขุดบ่ได้ติ
อือ
ไปเห็นหุงเด้อรุ่นนี้
นี่พี่น้อง
อืมขุดนอนหนึ่ง โอ้เออ
นี่เด้นี่สามหนอ
เออ
ตะกี้นี่เอ้ยไปหาหน่อไม้
อืม
อืม
เออนั่นแหละซับตัวนั้นพอแล้ว นี่ละส่ำนี้พอดี เราจะได้ไปฮ้อนออกอีกคือเก่า
อืม นี่เด้หนอหนึ่ง
อืมเดี๋ยวเนาะ ดินมันนี่ตัวเนาะ
โทรหาแม่ในตีหลายเต่าเราอยากเห็น
แม่เลย
แม่อยู่แล้ว เจ้า
เจ้าห้อมนั่นก็ออกหลายอยู่เด่น
เจ้าเห็นบ่แม่เฮ็ดบ่หั่นแม่
บ่ เออแต่อันพ่อกับอันแม่มึงเห็นอันพ่อกับอัน
แม่นเฮ็ดผ่านเฮ็ดดี
ไปในห้องเห็น
เฮ็ดนี่
บ่อึดแล้วอ่ะบัดมือเฮาไปว่าซั่นอยู่แถวบ้านเฮาบ่ค่อยได้จ้ะ
เฮ้ยมันเศร้าออกที่บ้านเฮา
เจ้า สูงๆอีพ่อก็อย่าเอาแกเลยเด้อ
ต้นขึ้นสูงจน
สูงกระซับเลยเตาอย่าขุด หักคันหักหักไหลหักเลย อืม พูดแน่นอนนะ โอเค โอเคใช่แล้วว่าสิลงไปหาเห็ดอยู่ตาราง
หามึง มันโพดินเด้
ไปดูไป อืม
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ค่ะ นี่พี่น้อง ต้องนอ
ได้ถ่ายรูปไหม เดี๋ยวเออ ลงเลิกๆแก้แล้วเออเออ
บออัน ทำนี่แหละกำลังดี โอเคทุกคน
อืม เออ
ยาวแก่ค่ะไป
อืม
เฮ้
มันยังดอกอืม
มีอีกบ่
ไปคนที่ข้างใน
เพราะมันเป็นนอเกิดมาแต่ดินเนาะก็เลยต้อง
อืม
จั่วนิดนึง
เออนั่นแหละหักเลยมัน โอ้ยขึ้นสูงโพด
เฮ้ย สูงโพดสูงโพด
ได้ดอก
ฮ้อนโพด บ่แม่นเฮ็ดมุนเบิดเลยติ
ไม่ยังดอกดอกเดียวเนาะ
ไข่ตัวละเนาะ
นั่นนะหักเลยมัน
ไข่มืออีตัวละไอ้เต่า
ไข่เนาะบ่มีถุงมือ เบิ่ง เบิ่งเขาจะ
ตายหลด
ได้ปะ อืม นี่
มันไข่มือพี่น้องโนเล็กบ่ฮู้ว่ามันไข่มือ
ไข่มือ ขาดแล้วนอนหนึ่งทุกคน โอ้สับไป ออกไป ครับ อืม ครับ นี่ปะ ห้อยคนสับไปแล้วหนูเล็กนี่
ฮะ
ห้อยคนสับแล้ว นี่นี่นี่หนูเล็กคุณตอนหนึ่งข้างในคุณ นี่นี่นี่พี่ นั่น เห็นบอลทุกคน เห็นบอล
เพิ่นบ่เห็นเพิ่น
ผู้ใดบุอีผองผู้ใดบุ เออ มันกัน หักเอา
หักไปทางนั้นไอ้เต้าเพราะว่าคนอ้ายคือได้สั่นแท้
มันเน่า
เนาะติ
เงินยังดอกได้ยังพอไปขอเรา
อันนี้นอนนึงเบิ่ง ยับไป นี่
เพิ่นบ่เห็น
นี่
ไหนโอ้น่ะ
นี่น้ำเนี่ย
นี่เด้อ โอ้มันนอน้อยอยู่ต้น
เบิ่งสิสวยลง
โอ้ขอนี่คือสิหลายเนี่ย ผู้ใด
ไล่นอเต๋อไปนะ
น้อยโพดนี่หนูเล็กปล่อยมันเออมันน้อยโพด
นอยพุดติ
น้อยอยู่
สวนลงไปได้อยู่แล้วนี่
ตัวน่ะน้อยมันสุดแล้ว เออ
ดีกับปันใด
ตัวนี้อ่อนๆคนตัวลงไปอีกก็ได้เด้
อืม มันกำลังผุดดินขึ้นงับออกแหน่จักหน่อยนะ
เนาะ โอ้หมอกมืดเลย
นี่นอนนึงเห็นบอลไอ้เต่า
เออ คนบ่เห็นเลย สงสัยอีฟอวะ
พอตาบดี
กล่องก็สั้นๆเลยเด้อทุกคนมันหก
มันหกนะคะ
ขอโทษขออภัยน้ำเด้อ
หาหน่อใหม่บ่ค่อยหาดีคือเฮ็ดดอกจ้ะ นอนนี่หักเอาหลบไปนะ
เนื้อหักหล่น หักลงมาเลย กำรวด
มันคัน
เก็บเลยทุกคน กดลงเลยเออ นี่ละมันได้งามตัวนี้ โอ้กดลงอีกก็ได้ตัวนี้นู่นเด็กมันยังแก่เออยังอ่อนอยู่
ติ บางอย่างนั่น นอนนี่แกได้ ใส่อีก
มีทางคนเนาะมีบ่
ใช่
คน กำลังโผล่ขึ้นมาจากดินเลยนี่
หลายหลายพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้
รอไล่
หน่ออะไร เอาสำนี้เลยเนาะ
อืม อืม
เมื่อนี่สิไปแกงกินพี่น้อง
ทุกคน
โนเล็กเถอะ เบิ่งสิฮ้อนเลย มันแก่อยู่ได้พี่น้อง
จะไปห้อนเอาอยู่บ้านก็ได้
เดี๋ยว
อืมประมาณนี้
นอนนี่อ่อนขนาดนี้เลยอุ้ยนอนนี่อ่อน พอดีเลยนี่
มันได้ห้อนยาก
นอนซินี่อีก
นี่บ่
นอนซินี่อีกนะ
โอ้น้ำดินน้ำหยังเบิ่ง
อยู่ข้างนะ
ทุกคนโผล่มาจากดินเลย
หักไปข้างหน้าเบิ่ง
นี่ทุกคนดูเด็กซับไปแล้ว ฮะ
พูด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีบ่
คือแล้วมาพูด
เอ๊ะ โอ้แอ่งน้ำธรรมศาสตร์
แรงน้ำธรรมชาติปกติมีน้ำตกบ่นี่ฮะ
นี่ขึ้นไปนี่
ทางไหนพ่อ
นี่นี่ขึ้นนี่
หาหามึงดู
นี่เด้
มันอาจจะลงทั้งห้อง
มีบอล มาหางแดงมัน
อันนี้สิซับเอาอยู่ ซับบ่ถึกทาง
เดี๋ยวว่างไว้ข้างล่างนี่ละเออ
หมักบกก็หลายหลายพี่น้อง หนูเล็กตื่นเต้นเพราะว่าอยู่บ้านบ่ค่อยมีแบบนี้เนาะ ทางบ้านหนูเล็กมันอึดอยาก
เปิดไป
ยัง กอเดียวซีโนฮาโน
อืม โอเค
บ่มาจักเที่ยแล้วค่อย
นี่เนาะพี่น้อง
นี่หมู่เนาะ
หน่อไม้
นี่
นี่มาพักโยกก่อน
ที่หาได้
เนี่ย
เออบ่อึดนอนนี่
นี่โอ้คือว่าเอา
บ่อึดจะไอเต้าบ่ให้หนูเล็กเอา
โอ้ยเฮ็ดต้องไปสมเสียบเขานี่พูดม่วนนี่นี่นี่น่ะ
นี่บ่ของเฮา
ไม่สิพ่อมึงใด
หน่อยหนึ่ง
มาขี่กากครับ มันอยากจะแตกเลยเนาะ
ก็ยายสูได้เจ้าของแท้เด้อ
เนี่ยนี่สุดได้เต้นน้อยใหญ่ๆบ่
เนี่ยของเมืองของยา
โอ้เสียมเนาะมันกำลังสิโผล่ขึ้นดินเขาก็ขุดเอา
ไปเบิ่ง
โอ้นี่บ่ของยา
ก็เห็นว่าของงงเนี่ย
อ้าว นี่นี่นอนนี่นอนนี่นะนอนบักใหญ่
โอ้ก็ไปเฮี้ยงมึงอยู่หันแหละเท่านั้นเรื่องคือยานลง ลงไปอีกวันนี้หาซอยยาสูได้ด้วย
สิลงไปอีกอยู่บ่นี่พ่อ
ไป
ลงไปจะข้าว
จ้า
พ่ออยากกินข้าวเขากับเมีย
จ้า
นี่แหละให้หาซอยยาสู
พ่อ
ยศไม่บ้านก็มี
พ่ออีหยัง
ว่าแล้วนี่จักถึงใต้กับพ่อคนเดียว
อัน
อืม
มาคือบอกตอโอคือบอกมุ่นมาต้องมา
วางไหน
หน่อไม้
คำเหนียนกลับแล้ว
อืม
ครับครับครับ
ฮึบ
ใครตัวลงมาหาจังซี่
อ่า
พุ่นแล้วส่งเขาแล้วไปนอนขายกล้วยหางอยู่เฮียนพุ่นแล้วเสียเลย
ตัวเล็กพี่ไม่จับที่ตรง
จัดโหลดได้ต่อ เอา
ซ้ำสิกิน
ตัวเล็กติ่มน้ำไว้พ่อ
ว่าคันคันจะได้อีกประมาณจักเก้ามื้อยี่สิบมื้อมาหล่น
ใช่นี่บ่
คนผมสูงก็นี่เนาะ
งานที่เที่ยวไม่อยู่นี่
เนาะจากสองอาทิตย์เนาะ
เอา บ่หมด
คนสูงก็นี่
อืม
มันก็ออก
มันก็ออกไง
มันน้องใหม่เขาก็ออกตัวฮะ
ถ้าเพิ่นมาอยู่ข่อย ถ้าเพิ่นมาจะข่อยสิมาหา อ้าวขาดรถ
มาเขารถ
กังสั้นแล้วเว้ยเนาะ
คันมาบาดนี่สิ คันได้คันเห็นกันสิพาขึ้นสายฝุ่น
ทำเป็นแปลงสิ
ทั้งวัด
สายบนนสั่ง
มันหัวตั้ง
มันสิหาง่ายกว่านี้มันบ่ได้หมุนไปจังซี่
มันเป็นป่ากล้วยเป็นหยังนอนทั้งคุณ
อืม
เป็นให้
เมื่อยบ่ไอ้เต่า
เหนื่อยแล้ว
ให้สิไปให้พญโปลม
บ่เคยหายเสีย
ไปทั่วเจ้า
เรื่องนี้ปีเหียแตกเหียแตนเนี่ย
ไปนอนนอนมาเอาแถมเนาะ
ไป
ดึกดึกเดียนง่ายบัดนี้ฟ้านบัดนี้
โอ้เย็น
อืม
พี่น้อง น้องใหญ่ถึงตอนนั้น
มื้อนี้นอนหนึ่ง
ใช่
คนนั้นน่ะน้ำเลือกกันน่ะ
เมื่อยอะไรได้บัดนี้คุดกับบ่ค่อยมีแฮงปานใดล่ะ อือ ไปพี่น้องเบิ่งว่าใช่บ่ นี่ก็น้อยใหญ่เนาะทางนี้เนาะ
นอน นอนอะไรทางสิ
นี่ก็น้อยใหญ่เลยเนาะ
อืมอืม
ใหญ่กว่าตอนเขาไปหาถึงเนาะ
อืม
มาลงมา
นี่ทุกคน สองนอของไงเลย นี่เด้อหนูเล็กนี่สองนอนี่
นี่ใส่อีกอ๋อ
นั่นเลย นี่ กลับเลยนะ แล้วโยกไปแล้วนะ อืม อืมนั่นแหละ
โอ้สั่นโพด
สั่นครับ
ใส่อีกหน่อยนึงค่ะ ให้พี่จับเอาไอ้เองค่ะ
นอนหนึ่งอยู่ข้างล่าง
พี่น้องไล่เลย
ลงเลิกบ่ แต่กันตับเต่ามันกับเอา เต่ามันบ่
นอมันนะเนาะ เตามันนี่เด้
เต่ามันก็บ่ต้องเอาเอาแต่นอน ไว้มันไง
ก็ไล่ส่วนไล่กับเตามันไหนเตา อันนี้ก็เชื่อ
บ่เต่ามันจะนี่ขึ้นคักมันน้อยอยู่มันบ่
โอเคค่ะ เห็นบ่อุ้ยน่ะเห็นบ่
นั่นนอนหนึ่ง เอาเลย
ไปอีก
นี่นอนหนึ่ง นี่นอนหนึ่ง นอนนี่ปล่อยมันขึ้นรถมันสูงแล้ว
โอ้ใหญ่เลย
ปั่นนะ
นี่เนาะพี่น้องเฮาก็สิเดินทางกลับเด้อบัดนี้พูนได้ผู้ละกระสอบ ได้หลายจ้ะ
แล้วกระสอบคนละถุงพาย
ผู้ละกระสอบผู้ละถุงไปไปเก็บ
พอได้กินนี่ล่ะ
สิเดินทางกลับเลยจ้ะพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวไปพอกันอยู่บ้านเลยนะจ้ะเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งกระสอบกันนะ
กระสอบ
เนี่ยมึง
นี่จ้ะอันนี้ของหนูเล็กเลยนี่นี่กระสอบใหญ่ๆ <laughs> อันนี้ของยา